สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้ายามเย็นนะคะ วันนี้นะคะ น้องซันนี่กับน้องป๊อปปี้ไปทำงานนอกพื้นที่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้รับจองมาคนละ2คันนะคะ น้องป๊อปปี้กี่คันคะ
ใช่ค่ะ หนึ่งคันค่ะ เป็น
โอเค
FYH ค่ะ 12 ล้อที่ลูกค้าเกาะสมุยค่ะ
ค่ะน้องซันนี่ก็ได้ FRR นะคะ แล้วก็รถตอนเดียว1คันนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็มาดูนะคะ ความเรียบร้อยของรถ2คันที่จะส่งมอบนะคะ
ค่ะ
เดือนมีนานะคะ ทีมงานเสือสั่งฟ้าค่ะของพี่เม่นค่ะ สวยมากค่ะรุ่นนี้ ค่ะ ส่วนของน้องบอยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตกแต่งสวยงามเลยค่ะ กระจังหน้าเลดนะคะ กระจกเรียบร้อยค่ะ มีไฟพร้อมค่ะ พร้อมลั่นเลยนะคะ โอเคค่ะ น้องป๊อปปี้คะวันนี้นะคะนำเสนอแคมเปญดีๆให้คุณลูกค้าหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้
สำหรับแคมเปญนะคะ ออกรถนะคะ เริ่มต้นที่ 99,000 บาทใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ FR 210 รุ่นใหม่ล่าสุดแม็กทอของเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ผ่อนนานสูงสุดกี่งวดคะพี่
84 งวดเลยค่ะ ตอนนี้คุณลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ
โห 84
สอบถามได้ตลอดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ยินดีนะคะ ลูกค้าคนไหนจองก่อนมีสิทธิ์รับรถก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ยินดีนะคะ รับใช้บริการลูกค้านะคะ นี่บรรยากาศโชว์รูมของเรานะคะ ยามเย็นสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ น้องป๊อปปี้ สวัสดีลูกค้าหน่อยค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ให้พวกเราดูแลนะคะ
ค่ะ
เรื่องรถบรรทุกไว้ใจพวกเรานะคะ
น้องป๊อปปี้ค่ะ น้องซันนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย